นี่ถึงบอกเฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยวันนี้ผมสงสารน้องแตงโมมากเลยนะ ทำไมชีวิตนี้ไม่มีใครรักเธอจริงเลยเหรอวะ ใช่ไหม ช่วงที่เขาจะตายเขาก็ไม่ได้ตายแต่ช่วงที่เขาอยากอยู่ผมดูคลิปที่เขามีความสุขนะแต่วันนี้เขาไม่ได้อยู่แล้วกับโลกใบนี้เขากำลังมีแฟนเขากำลังมีชีวิตมีผู้ชายคนนี้รักเขามากนะ คุณลองดูดิว่าเรื่องราวเกิดขึ้นมาต้องนานเนี่ย มีเกิดเหตุ คนตาย บรรดาผู้ร่วม แม่งหายหมด รอต้องสองสามวันกว่าจะตรวจร่างกายกว่าจะตรวจเลือดกว่าจะตรวจเยี่ยวกว่าจะตรวจฉี่ พวกมึงกำลังปกปิดอะไรกูอยู่หรือเปล่า ใช่ไหมครับ ใช่ไหมถ้าเกิดวันนั้นนะครับ ทำไมมันมีพิรุธตั้งแต่ตอนต้นไง ว่าเฮ้ยคนแม่งตกน้ำนั่งคนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมึงจะปกปิดอะไรกันน่ะ ทำไมตำรวจถึงปล่อย ปล่อย ผู้ต้องสงสัย กลับบ้าน ทำไมไม่รวบตัวไว้ เออเห็นไหม ทำไมคุณไม่ รีบดำเนินการในวันนั้น ทำไมไม่รีบสอบปากคำ ทำไมปล่อยมีโอกาสตั้งตัว ทำไมต้องไม่มีรีบตรวจเลือดตรวจฉี่ ใช่ไหมไม่มีการตรวจสภาพปล่อยให้เอาเรือไป นับเรือนี่คือ พยานหลักฐานนะครับ ใช่ไหม รถชนกันคุณให้เอารถกลับบ้านเหรอ ขับรถชนคนตายคุณให้รถกลับบ้านเหรอ เห็นไหมครับว่า เรือเนี่ย คุณปล่อยให้เอาเรือกลับไปได้ไง เป็นผมไม่ต้องรวบไปทั้งหมดเลยนะ มันมีอะไรหรือเปล่า โดยเฉพาะคนที่อยู่ในนี้คือคนไฮโซนะ สังคมไฮโซ คุณปล่อยเขากลับบ้าน คุณไม่รีบตามตัวมา กว่าจะออกหมายกว่าจะอะไร กว่าจะส่งตรวจ กว่าจะโอ้โหแม่ง ใช่ไหม วันนี้ผมเลยเฮ้ยวันนี้แล้วสังคมแม่งนำหน้าไปแล้ว ผมว่าตำรวจบางทีตามเลย เดินตามนักสืบโซเชียลแม่งเลยดีกว่าครับ เห็นไหมครับว่า นี่มันพิรุธในงานนี้ผมโทษตำรวจ คุณมีประสบการณ์มาแล้วไม่ใช่เหรอกับคดีน้องชมพู่อ่ะ ที่คุณปล่อยให้คนมายุ่งเหยิงแล้วก็ให้สังคมชี้นำอ่ะ จนวันนี้คุณยังจับไม่ได้เลยใครฆ่าน้องชมพู่ วันนี้ผู้ต้องหาทุกคนแม่งลอยนวลหมดแล้ว ผู้ต้องสงสัยลอยนวลหมดแล้ว ทั้งที่เรื่องเรื่องอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ แต่ผมสงสัยว่าทำไมถึงต้องรอ ถ้าเกิดว่าคุณรอสักสองสามวันคุณไปตรวจคุณจะเจอเหี้ยอะไรนะครับ เออ ใช่ไหมครับ นี่จุดหนึ่งนะที่ผมบอกเฮ้ยวันนี้ ผมสงสัยว่ามีการเล่นยากันหรือเปล่าวะ แค่สงสัยนะ ทำไมมันนึงไม่ยอมให้ตรวจอ่ะมันเมากันขนาดไหนเหรอ เรือมันลำเล็กๆเนี่ย นะครับ ก็มีคนอยู่แค่นั้นแหละ ใช่ไหมครับแล้วทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องที่มันลึกลับซับซ้อนขนาดนี้วะ ถ้าวันนั้นนะ ตรวจถามกันวันนั้นมันจบไปวันนั้นแหละ ใช่ไหมถ้าวันนั้นรวบทั้งหมดสัมภาษณ์กันวันนั้น สอบปากคำกันวันนั้นมันจบวันนั้นแล้ว แต่นี่มันปล่อยมาจนกระบาดนี้นะ มาทดลองจำลองเหตุการณ์อะไรนะครับ มันเตรียมกันหมดแล้ว มันคุยกันหมดแล้ว หลายอย่างมันพิรุธมาตั้งแต่ตอนต้นนะว่าทำไมไม่ยอมให้ปากคำทำไมติดต่อใครก็ไม่ได้ เห็นไหม ยายกติก ก็เลยวันนี้ รับเละ เออ ก็เลยบอกเฮ้ยวันนี้ไอ้คนขับเรือแล้วเรือตกน้ำเนี่ย แม่งคดีแม่งโคตรเบสิกเลยนะ ใช่ไหม ก็ธรรมดาเนี่ยอุบัติเหตุขับรถล้มขับรถคนนั่งกระบะท้ายตกท้ายกระบะใช่ไหมขี่มอไซค์ตกคลองขับเรือชนกันทุกอย่างเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุได้หมดแหละครับ แต่สิ่งที่มันทำให้มันไม่ เรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่อง ไม่เป็นเรื่องคือคือมึงดึงเกมมากเกินไปหรือเปล่า มันมีพยายามจะปกปิดอะไรหรือเปล่า มันมีอะไรที่มัน ร้ายแรงกว่านั้นหรือเปล่า นะครับขับเรืออุบัติเหตุ มีคนจมน้ำตายผมว่าคดีแม่งเบามากเลย นะ ประมาท ทำให้คน ถึงแก่ความตายนะ ทำไมวันนี้มันถึงกลายเป็นเรื่องอะไรพยายามจะแต่งนิยายขึ้นมาเสริม เจ้าหน้าที่เองก็รู้สึกแบบไม่ค่อยจะซีเรียสทำคดีเลยหรอวะไม่กระตือรือร้นเลยครับ นะ แล้วยิ่งผมเห็นมานั่งดูนะมาปล่อยให้ ผมไม่เข้าใจนะว่าไอ้ประเทศนี้มันเป็นเหี้ยอะไรนะ เวลามีเรื่องราวเนี่ยจะต้องเอาผู้ก่อเหตุ กับผู้สูญเสียมาเจอกัน จะต้องมานั่งขอเข้ามาจะต้องมานั่งสัมภาษณ์ เฮ้ยพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย ถามเลยพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย คุณมันตลกไหม คุณว่ามีคดีไหนบางทีผู้ต้องหามีโอกาสได้ออกทีวีให้สัมภาษณ์สด นะแล้วทำไมมึงจะโลกสวยต้องเตรียมพวงมาลัยดอกไม้มาขอขมามานั่งกราบอะไรกัน เฮ้ยเหี้ยอะไรกันวะในประเทศนี้ เห็นไหม ถามเนี่ยถ้าเกิดคุณไปขับรถชนคนตายคุณจะมีโอกาสได้มานั่งอยู่บ้านหรือเปล่า ผมถามคุณนะคุณขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อนซ้อนท้ายทำเพื่อนตก รถหัวฟาดพื้นตาย คุณได้กลับบ้านป่ะ คุณได้เอามอเตอร์ไซค์กลับบ้านไหม เห็นไหมครับ นี่ แล้วแม่งก็เอาผู้ต้องหามาเจอกับแม่ผู้เสียหายแล้วโอ้แล้วก็สัมภาษณ์กันเป็นเรื่องเป็นราว แต่ผมว่าทำไมวะผมรู้ว่าน้องแตงโมเนี่ยเขาอยู่กับพ่อมาตั้งแต่เด็กนะ ชีวิตเขาลำบากมากเลยแล้วยิ่งช่วงโดยเฉพาะที่เขา คุณพ่อป่วยเขาต้องหาตังเลี้ยงส่งรักษาเป็นหนี้เป็นสินมากมายมหาศาลนะ ใช่ไหมไปขายของท้ายรถใช่ไหม ดูสิครับชีวิตเขาแล้วช่วงนั้นแม่เขาอยู่ไหนวะ แล้วทำไมช่วงนี้คุณแม่บทบาทเยอะเหลือเกินผมก็ไม่เข้าใจนะ เออนะครับ นี่ถึงบอกเฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยวันนี้ผมสงสารน้องแตงโมมากเลยนะ ทำไมชีวิตนี้ไม่มีใครรักเธอจริงเลยเหรอวะ นะครับ ช่วงที่เขาจะตายเขาก็ไม่ได้ตายแต่ช่วงที่เขาอยากอยู่ผมดูคลิปที่เขามีความสุขนะแต่วันนี้เขาไม่ได้อยู่แล้วกับโลกใบนี้เขากำลังมีแฟนเขากำลังมีชีวิตมีผู้ชายคนนี้รักเขามากนะ เออ มีผู้ชายที่รักเขามากเห็นไหม เออผมก็เลยสงสัยว่าคดีนี้มันประหลาดอะไรเปล่าวะเนี่ย แล้วทำไมต้องทำ อะไรนะประกันแล้วยกผลประโยชน์ให้ลูกของคุณกติก แตงโมคุณกติกเขารักกัน ทำไมเขาต้องให้ ทำไมเขายกผลประโยชน์ให้ลูกคุณกติกทำไมไม่ยกให้แม่ เห็นไหม มันเรื่องอะไรทำไมกติกแบบ คนเป็นผู้จัดการทำไมคุณไม่ไม่ปกป้อง ใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นวะ งงมากเลยครับแล้วทำไมคุณแม่ให้อภัยผู้ชายสองคนนั้นแต่ทำไมไม่ให้อภัยกติก ฮะ ก็เลยงงมากเลยเออนะ คดีนี้มันแปลกๆมากนะ อืม มันอาจจะเกิดให้มันเมาจะไม่รู้สตัวขาดสติหรือเปล่าวะ หรือมันมี สิ่งอะไรที่มันมึนเมาจนนักว่าต้องรีบเพ่นก่อนไปหลบเอาฉาก ผมรู้สึกว่าทำไมพวกคนต้องหลบ ทำไมต้องหลบไปก่อนวะ พิรุธไหม เพื่อนคุณตายยังไงผมก็ กูก็ไม่มีทางทิ้งไปไหนกูก็ต้องอยู่จนกว่ากูจะเจอศพเพื่อนกูใช่ไหมแต่นี่กูกลับไปนอนบ้านก่อน เออนะก็ต้องช่วยกันคิดนะ ผมพูดไม่ได้หรอกไม่ใช่ตำรวจผมแค่สงสัยแล้วเองว่าผมตั้งคำถามเออทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ มันมีเรื่องราวอะไรบ้างที่ทำให้ทุกคนก็ต้องหนีก็เจอกระเจิงกันแบบนี้ กูขับเรือหรือเพื่อนกูตกเรือ กูก็รอโทรตามเฮ้ยเพื่อนตกเรือ ก็หาก็คดีปกติมากเลย ไม่ได้มีหาเหี้ยอะไรที่มันที่นั้นก็ผมขับเรือเพื่อนมันตกเรือ มันจบตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ แต่ทำไมมันไม่จบอ่ะ